แม่งติหำบ่ทันมีหมอยอยู่มึงจะไปเฮ็ดหยังมอไซค์นั่น
บ้านพ่อมึงติเอาหมอยขับรถ
ให้ผมมาใส่หินนะครับ โอ้ตายแล้วมันลึกขนาดไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าลึกขนาดไหน ตาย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  เฮ้ย มันห้อยใดวะนี่ ครับ โอ้สุดกับ อ๋อ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวไหมนี่ มันจะขึ้นไหวปะเนี่ย โอ้ตาย อย่างชันนะครับทางขึ้นสุดๆนะ ไม่ได้หินนะ สุดนะ เขาจะใส่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปถามแมคโครกัน ครับ ไงกุ๊บ นะครับ โอ้ ทางขึ้นแบบ มีแต่สั้นๆนะครับ รถเดียวเขาก็มาใส่นะ ตอนนี้ก็เป็นฟูโซ่นะครับ240แรงนะครับตัวนี้ ฟูโซ่ ชันมากเลย เนี่ยทางขึ้นชันครับผมก็เป็นคันแรกเลยนะครับ มันจะขึ้นได้บ่ล่ะคันแรกอะครับ เสียวหินมากเลยแบบ โอ้ เสียวเสียวเสียว สุดนะครับสุดสุด สุด ฟูโซ กระบะทองเรือนะครับยังไง วิ่งหินไม่ต้องห่วงนะครับวิ่งหินสุดๆสุดยอดเลยนะครับ กระบะ แข็งโป๊ก ผมเสียวหินชิบหายเลย หินมีแต่ลำแหลม เขาน่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวพอแล้วมั้งตัวแม่นะครับ ตัวนี้โคมัสุ450นะครับ PC LC นะครับตัวนี้ รถ บาดรถขนาดแห้งใช่ปะ มีแต่รถแรงๆนะครับ ขับธรรมดาโลกไม่จำนะครับที่นี่นะครับ น่าจะเป็นเกียร์10 สปีดนะครับตัวนี้ เขาเล่นฟูโซ่หมดเลย เดี๋ยวไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโอ้ คนขับรอแต่ว่า นะครับ โอ้ เขาใส่เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ มันสิพอไปได้ปะล่ะ <coughs> ชันอยู่ครับชันอยู่ อย่างชันเลยโอ้ย เที่ยวแรกก็เอาเลยนะครับวันจันทร์นะครับวันนี้ หินพวกนี้ก็ ระเบิดนะครับ เป็นหินภูเขาไฟนี่นะครับ เนี่ยอย่างในน้ำเนี่ยครับ ต้องขับระวังนะครับ ไม่รู้ว่ามีหินหรือไม่มีนะครับนี่ เพราะว่า เรา เหยียบหินใต้น้ำมันมองไม่เห็นนะ บางทียางระเบิดก็มีนะครับเรา ก็ดูจำรอยรถที่10 ล้อเข้ามานะครับ เราเป็นรถพ่วงยางเราก็แบบ ไม่ใช่ฮัลโหดแบบเหมือนของเขานะครับ โอ้เล่นแบบลุยน้ำกันเลยนะครับ เอาหิน <laughs> โอ้ตายอย่างนี้ก็ตายเลย นะครับ ชันนะครับชันไม่มีแต่หน้าผาหมดเลยนะครับตรงนี้ วิวนี่ สุดยอดนะ เหมือนเราอยู่ประเทศนอกเลย เหมือนอยู่ประเทศอื่นนะครับ อันนี้หินที่เขายังไม่เอาไปโม่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าของผมบนรถอีกนะ ไปโม่มาก็จะเป็นหินเบอร์นะครับ หินเบอร์ก็เอาไป ลาดปูนลาดอะไรเงี้ย เป็นเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ยตามถนนนะครับ โอ้จะขึ้นไหวบ่เนาะวันนี้เนาะ เนี่ยครับ แล้ว ต่อจอด น่าจะใส่พิเศษขึ้นนะครับอย่างนี้โอ้ตาย แล้วก็ ใส่ สองเพลานะครับ หรือว่า DL นั่นเอง หนึ่งน่าจะไหวพิเศษก็น่าจะไหว เนี่ยสองเกียร์นี่แหละครับเอาพิเศษดีกว่าครับชัวร์ๆนะครับ ชัวร์ๆเลยพิเศษเลย เพราะว่า หินนะครับหินตัวนี้ มันจะเป็นหินในคล้ายๆหิน หิน มันฟูครับต้องกดสองเพลานะครับ ถ้าขึ้นไม่ไหวนี่ก็ อ๋อ ถอยยาวเลย ขึ้นไม่ไหวนี่ยากนะครับตรงนี้ โอ้ตาย อันตรายมากเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย ไหวปะวะ ไหวไหมเนี่ย ชันมากเลยครับ โคตรชันน่ะ พิเศษก็เกือบแบบอันนี้นะครับใจขาดนะครับนี่ แต่ใจขาดนี่ได้ถอนตอนะครับถอนตอต้อง เพราะว่าน่าจะไม่ขึ้นครับถ้าถอนก็อย่าให้มันได้ถอนตอนะครับรถเนี่ย เสี่ยงหลายอย่างนะครับ เพลากลางขาดบ้างเพลาข้างขาดบ้างนะครับ เรา คือมั่นใจไม่มั่นใจคือใส่พิเศษสุดเลยครับ อย่างชันนะครับตรงนี้ ใกล้จะสุดละ แต่ชันมากชันมากชันมากยอมรับว่าชันชัน แล้วมันก็ขึ้นได้นะครับ พลัง344นะครับตัวนี้ คันแรกเลยนะครับคนหนึ่งเขาไปรถเดี่ยวมานะครับ <laughs> ผมเอารถพ่วงมาโอ้ตายอ่ะไม่เป็นไรพลัง344ช่วยนะ เอาสุดมอแล้วก็หนึ่งเลยครับโดดเลยครับ โดดโดดนะครับ มาดิ ได้หมดแหละอย่างเงี้ย344ครับ ฮีโน่มันก็ ดีแบบนึง อีสุก็ดีอีกอย่างนึง ครับ ไม่เหมือนกันนะครับดีคนละแบบ กว่าจะขึ้นได้นี่ก็โหเหงื่อออกนะครับ ทดสอบความแรงรถหรือเปล่า <laughs> คนสั่งงานก็โห ไปแล้วไปแล้วครับ รถไหลครับ อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำ เขาขุดไว้ให้หมู่บ้านใช้นะ สระใหญ่เลยสระยังใหญ่เลย นะครับ ก็ มาไกลพอสมควรนะครับ ที่ตักกับที่ชั่งนะไกลพอสมควร ผมก็อยากให้หินใหญ่มันเร็วหมดเร็วๆนะครับ ไม่อยากวิ่งเลย กระบะกระพังนะครับ มันเหมือนจะ ได้ไม่คุ้มครับได้ไม่คุ้มเสียนะครับ มัน กระบะเรามันอะไรไง เราทำมาเฉพาะวิ่ง หินที่ไม่ได้คมไม่ได้ ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ กระบะเรามัน ได้แค่หินเล็กวิ่งทรายวิ่งหินเล็กวิ่งอะไรเงี้ย ถ้าหินใหญ่เขาก็จะทำเฉพาะนะครับ เฉพาะ ที่ เขาวิ่งหินใหญ่โดยเฉพาะเลย เอาแบบแข็งแรงแข็งแรงเลยนะครับ กำลังจะเข้าช่างอย่างนี้ก็ ขอตัวช่างแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมน้ำหนักเกินนะครับ ผมไปดำมาแล้ว ลดหนักไปได้ไปสันว่า จะ ชั่งอีกรอบหนึ่งก่อนครับ ชั่งอีกรอบหนึ่งก่อน จะเกินหรือไม่ ก็ชั่งรอบที่3นะครับ <laughs> โอ้ น้ำหนักเกินครับ นี่มันยากตรงนี้แหละตรงช่าง ออกช่างเข้าไอ้ช่างเข้าดิไอ้ช่างออกเลย มันกาบ่ถึงนะครับ สายตาห้องสิบ่หูด้วยว่าแจ็คตันแจ็คตัน กายากคือกันได้หินไงอ่ะ49เอาสำนีก็เอาละ49นะครับ49 800นะครับ พี่คอนนะครับคันนี้โอ้ รถอุดมนะครับ เดี๋ยวเขาจะลงไปเอาบินแล้ว นะครับ ก็ กำลังออกจากตาช่างนะครับ อ๋อเมื่อย เมื่อยเมื่อย ก็ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แม็กคันเร่งจมนะครับ ขอบคุณที่ ให้กำลังใจและ FC ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวก็ ไปติดตามกันต่อไปนะครับรถบรรทุก ทุกๆท่าน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขับขี่ ก็อย่าประมาทนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ พยายามระวังระวังกันนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อันตรายมากเลยถนนลื่นมากครับ ยังไงก็ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ